ฝากระวังโปรแกรม เฟซบุ๊ก ปลอมกำลัง แอบขโมยข้อมูลของเราไปนะครับ สวัสดีครับ ท่านที่กำลังรับชม คลิปนี้นะครับ วันนี้ แชแนล MR lof หรือ มิสเตอร์ lof ก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ หรือแจ้งเตือนด้วยความ หวังดีนะครับ จาก มิสเตอร์ lof นะครับ หรือพี่ลอฟนะครับ พี่เลิฟก็ได้หมดนะครับ ก็วันนี้ จะมา สาธิตให้ดูนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ โปรแกรม phishing นะครับ ก็คือมันเข้าสู่ระบบได้ปกติ เพราะว่ามันเป็นแอปทั่วไปที่โหลดจาก Play Store นี่แหละ แต่มีการ modify ให้รหัสและอีเมลจะถูกส่งไปยังระบบของผู้สร้าง phishing นะครับ ก็คือแอปนี้มันไม่ได้อยู่ใน Play Store นะครับ มันก็เหมือนเฟซทั่วไป แต่มันไม่ได้อยู่ใน Play Store มันจะ ถูกส่งไปยังเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เว็บไซต์ที่มีความเชื่อถือน้อยนะครับ อ่านี่ครับ มันก็จะจับทั้งอีเมลและรหัสผ่านและ ไอ พี นะครับ และเวลา ก็มันจะจับหมดนะครับ ก็เหมือน phishing ทั่วไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ให้โหลดจาก Play Store ทุกครั้งนะครับ ทุกแอปเลยนะครับ เพื่อป้องกันแอพโจร ถ้าจำเป็นจริงๆก็โหลดจากเว็บที่มีความเชื่อถือสูงนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ